สู้ดีกว่าเหตุการณ์เนาะฮ่า สู้กว่ากินข้าวก่อนแล้วให้พักอันซูมมากไว้หลายๆนั่น
เฮากินเฮาเอาให้ก็กินที่ปาร์ตี้วันเกิดได้ก็เฮาอะ
สู้ดีกว่าวันเกิดเนี่ยเฮากว่าจำกองน่ะ
สวยกว่าจำเฮาอย่างนั้น
เอาอย่างอ่ะสู้
สุ่มดีไอเปิ้นห้าตัวรู้หางพางสูมันในเฮเฮาดีไอเปิ้นน่ะเฮาได้ สวยไปเฮือนนาให้กว่ากล้วยเฮาเอ้
ไปนานมากอ่ะ เมสุ่มปันออกห้องฮะดอก
รถ รถมันตีนะ
หึงว่าหึงอ่ะโอ้ย
อย่างเมื่อกี้เอาโทรหาซูมฮับสายเอานะ ฮับฟงเฮานี่
โทรศัพท์เอาก้อยเออ เฮาคะแนนใหม่เออซื้อบันเฮาแหละ นะซื้อบันเฮาน่ะ
อะไรกัน อะไรกัน เดี๋ยวพี่ซื้อมัน เออนั่นหมอสูกอะไรมาเนี่ย
เฮาอะซื้อไข่มาสูแต่เลยในเปิ้นโกโควิด สิบเก้าเปิ้นน้องตุ้นของไว้เออ
สูไม่ใส่ตาเฮาก็ซื้อไข่มาไว้ปันไหน
ป้อมซื้อมาสูมได้กินหังละห้าม
ก็ใส่นั่นหมอเฮาคลายไอโฟนนะ
สูได้ซื้อให้อย่างสูโทรศัพท์สูก้อมไปก่อนจ้ะห้า
เออก็ใส่มันมันมันติดใจอะไรเออมันไปคอยก็นะเฮาคลายนั่นเฮาคลายใหม่นั่นน่ะซื้อ
ห้อมมีเงินซื้อบันสูสูแต่เหลียวในการก็มเลยเฮ็ดเปิ้นโกโควิดกันว่าแน่
อ้าว แล้วเงินสูที่เฮ็ดการกวนกวนสูเอาแปดไหลหมดละ
ก็กาห้องกาน้ำกาไฟลูกกาซื้อกินข้าวกินผักในโลกสู
ก็เฮาก็เฮาคลายอ่ะสูไหนล่ะสูฮักเฮาสูฮักเฮาจะฮะ
เขาพักก็เฮ็ดเลี้ยงสูงตาเสในอ่ะการก็สูซ้ำเฮ็ด
เอามาเฮาเอามาเฮาเฮาเฮาคลายอ่ะ
มันมีอะสูห้ำตีฮือเอากว่าลา การน้ำกาไฟเอาสู
ก็เฮาคลายก็คลายอ่ะก็หลุดชื่ออ่ะ
มันมีนี่ก็ไอ้นนท์มันมัน มันนี่มันอย่าไปเอากว่า เงินการน้ำกาไฟนะไอ้นนท์
หนึ่งอันหมดใจ คือกูเป็นคนคนหนึ่งอันหมดตรงเงิน คือกูมีน้ำตา เมื่อ เออนั่นหมกเมื่อไรสวยเมื่ออยู่ซ้ำเฮาเนี่ย
ห้อมเต็มแต่งงานกันก่อนฮะเอสู
ก็กับปานตะเลียวเปิ้นแต่งกันนะเปิ้นปออยู่ที่เฮาสองก้อนนะกะว่าเฮา หักกันบ่คือไหน สมเอ็นดูเฮานี่เฮาก็ใจมีสังลง
สูส้มเตเล่งเฮาไหลฮะเอพอสมมีสังให้นั้น
ก็ จอยกันเฮ็ดหากินก่อนนั่นน่ะสูก็ จึงเมื่ออยู่จำเฮา ว่าคือละ
ก็ไลอยู่
อือฮึ เปลุ่มลาน้องไงนั่นหม
มาก็มาตอก ไปหึงว่าหึงอ่ะ
เฮ้ยสู
อ้อมาฮะเสือ
มา
โอ้ยหนังไหนสมไปนานมาล่ะ
ก็ซื้อ iPhone เหมือนสูนะคลาย
แต่
iPhone อย่างเงี้ย
โอ้ย iPhone สูเฮาใครหนาวอันได้
ก็ ก็หาซื้อมาบันสูนะก็เลือกด้วยสีนะ
โอ้ สู้นะสู้นะ เออเข้มเข้มมา อืม
โอเคนะ
สูช่วงในแหลกไม่นะ อันเฮาคาไลกาเออ
คลายก้านี่
อืม
รายการเดี๋ยวซื้อบัน เดี๋ยวรุ่นใดก็จงไปด้วยนั่นนะเนาะ
แต่สู
แต่กะ
จงมานาสูนะ
ปุ่นนัดน้องนะไปซื้อบันไรหมดละ เดี๋ยวซื้อก่อนไรนะซื้อไปทางเรียงนะ
กว่าทางน้องอิน
เลยก็ได้เขาถึงมาหาสูนี่เขาจะถึงสูน้อง
มาจะแล้ว
เออเขาเขาเขาคลายก้าซื้อซื้อบันเท่าไหร่
อร่อยเนาะ
เขาเดี๋ยวเอาไว้ ต่างสู่กันเลยไว้ก่อนเนาะ
ไม่อย่าไปมารัดกันแน่เนาะ
อ้าวน้องหมูซื้ออย่างสูลาจังไงล่ะ
ก้นใจหันแก่เงินเจิ่งมาแน่เฮาขาดกันละกับเอามาแถวอะ
ต้นหมู
เออสูเรื่องเรื่องก้าเฮาว่าเหินไหนเหลือนอนไหน
เออ
ลาดไว้เดี๋ยวมื้อหลายปุ่นน้ำซื้อไม้ปอก
ก็ปันข้าวยามเขาอินได้อ่ะเรื่องก้าเนี่ยช่วงในห้องบ่มีเงินอ่ะสู ปันเฮาปันข้าวยามเขาอินนะ ช่วงไรเนี่ย
แหงเฮามาแปดแหงล่ะปะนั้น เฮามาได้ซื้อบันไลซื้อบันไล
อืมก็สุ
หึงหวาเดียวไหนมันไลเหปอกก็ว่า
ก็ช่วงในเพิ่นเป็นโควิดด้วยนะโควิดระบาดเฮาก็ต้องเซฟเงินกันนั่นกัน
ปะนั้นจ้างเอากันแหงเมื่อจุ้มเมสูขึ้นนี่ละ
สู
เมื่อไป